สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับอ่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับวันที่ ห้า กันยายนนะครับ วันนี้ อย่างที่ทราบกันว่าเป็นช่วงของสัปดาห์ทีมชาตินะครับ ผมก็จะเน้นที่เกมทีมชาติเป็นหลัก จะเน้นที่ฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกนะครับในโซนยุโรปวันนี้เตะกันหลายคู่ แต่ว่าจะหยิบมาพูดกันสองคู่นะครับ ไปดูคู่แรกก่อนครับ ไปดูเดนมาร์กกับสกอตแลนด์นะครับ สองทีมนี้จริงๆต้องบอกว่าชื่อชั้นไม่ได้ห่างกันมากนะ แต่ว่าวันนี้ตามมุมมองของต่างประเทศเนี่ยเขาให้ทางฝั่งของเดนมาร์กเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะคืออาจจะเป็นเพราะว่าการเล่นในบ้านของตัวเอง แต่ว่าผมมองว่าเรื่องของ อ่า อ่าความเป็นไปได้เนี่ยมันมันสูงเกินไปเพราะว่าเกมนี้เนี่ยจริงๆเดนมาร์กก็ไม่ได้เหนือกว่าเท่าไหร่ในมุมของผมนะ จริงอยู่ที่ว่า เดนมาร์กได้เปรียบกับการเล่นในบ้านและฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับชนะสามจากห้าเกมหลังสุดแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวคือการแพ้โปรตุเกสซึ่งก็ไม่ได้แปลกอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่สกอตแลนด์ต้องบอกว่าจริงๆทรงก็ดีเหมือนกันนะสกอตแลนด์ชนะสี่จากหกเกม และแพ้แค่สองนัดนะครับผมก็ผมมองว่าเกมนี้เนี่ย จริงๆถ้าเกิดดูจากตัวผู้เล่นนะครับสกอตแลนด์ถือว่าดูดีเหมือนกันนะกับการมีนักเตะอย่าง เชดัมจอร์จแม็กกินสกอตแมคโทมิเน ไลคริสตี้ บิลลี่กิลมอร์แล้วก็เอนดูโรเบอร์สันซึ่งแต่ละคนต่างก็มีผลงานที่ดีกับ สโมสรตัวเองแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนเดนมาร์กเนี่ย โอเคอาจจะเล่นในบ้านได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์แล้วก็แฟนบอลแล้วก็สนามที่คุ้นเคยแต่ผมมองว่าชุดเนี่ย ขาดผู้เล่นหลักๆไป ประมาณนึงหลักๆคืออีริกเซนครับที่วันนี้ไม่ไม่โดนเรียกตัวติดทีมมาผมมองว่าการขาดผู้ชายคนนี้ไปเนี่ยน่าจะทำให้เรื่องของการสร้างโอกาส ในแดนกลางการปั้นเกมรุกต่างๆน่าจะขาดความน่ากลัวลงไปเยอะเลยเพราะว่าเกมนี้เนี่ย ส่งผลแน่นอนเพราะว่าเกมนี้ผมมองว่าส่วนตัวยังให้สกอตแลนด์ภาษีดีกว่านะครับผมมองว่าเกมนี้ มีโอกาสมีโอกาสสูงที่จะไม่แพ้และเผลอๆมีโอกาสที่ สกอตแลนด์จะบุกไปชนะได้ด้วยซ้ำไปนะครับผมผมว่าเกมนี้ สกอตแลนด์ทีมเยือน ภาษีดีกว่าสำหรับผมนะ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่เกมระหว่างอิตาลีกับ เอสโตเนียนะครับ สถานการณ์ในกลุ่มนี้นะครับทางฝั่งอิตาลีครับเตะมาแล้วสองเกม มีสามแต้มนะครับมาจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง อ่าเกมที่ชนะคือการ ชนะ มอลโดวาส่วนที่แพ้คือการแพ้นอร์เวย์แพ้ไปหมดรูปเลยนะ สามศูนย์ นะครับ ส่วนเอสโตเนียครับเตะไปแล้วสี่เกมมีอยู่สามแต้มก็มาจากการชนะหนึ่งแล้วก็เสมอสามการชนะเกิดขึ้นในการเจอกับมอลโดวานะครับผม อิตาลีชุดนี้ณตอนนี้อาจจะมีหลายๆอย่างที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะนะในเรื่องของระบบการเล่นเรื่องของแท็กติกใหม่ๆแล้วก็ผลงานที่ช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ผมมองว่าเกมนี้เนี่ย ต่อให้ช่วงนี้จะเป็นช่วงขาลงแต่การเจอกับเอสโตเนียที่ ได้ชื่อว่าเป็นชาติสมัยน้อยนะครับเป็นทีมหนึ่งในยุโรปที่อยู่แรงกิ้งล่างๆและคอยแจกได้กับทีมใหญ่ ฟอร์มช่วงหลังก็ค่อนข้างประจักษ์เลยนะเพราะว่า หก เจ็ด เกมหลังเนี่ยชนะเกมเดียวครับคือการชนะ เอส อาร์ มอลโดวาอย่างที่บอกไปแล้วก็ที่เหลือคือแพ้ไปถึง ห้าเกมเกมรับเสียประตูเยอะมากอย่างต่ำต่อเกมคือเฉลี่ยแล้วสองลูกขึ้นไปสามลูกขึ้นไปทุกเกม เพราะว่าเกมนี้เนี่ยอิตาลีอาจจะมี อ่าเรื่องของปัญหาอยู่บ้างในเรื่องของการปรับจูนการเข้าขาแล้วก็การวางแท็กติกใหม่ๆแต่ผมเชื่อว่าวันนี้เจอกับงานที่ไม่ยากเลยครับผมมองว่าเกมนี้ก็ควรจะชนะและจะให้ดีต้องชนะแบบสวยๆด้วยถ้าต้องการเรียกความมั่นใจกลับมาเพราะว่าเกมนี้ อิตาลีลุ้นได้ครับในการยิงแบบเยอะๆผมว่าเกมนี้มีโอกาสยิงถึงสามลูกเป็นไปได้อยู่เพราะตัวผู้เล่นชุดนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับผม อ่ะสรุปแล้วนะครับวันนี้สองคู่ที่ผมมองว่าน่าจะมาตามนัดนะครับก็คือทางฝั่งของ อิตาลีครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งคือสกอตแลนด์นะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นสอง ทัศนฟุตบอลที่กันมาฝากกัน สวัสดีครับ